เป็นโลหิตจางควรจะกินอาหารประเภทไหนเพื่อเสริมธาตุเหล็กดีบ้างมาชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะนั่นก็คือพวกเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อแกะพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามีปริมาณธาตุเหล็กสูงค่ะ อย่างที่สองตามมาติดๆนะคะ นั่นก็คือพวกเครื่องในสัตว์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนตับไตหัวใจนะคะ พวกนี้ก็จะมีธาตุเหล็กสูงเช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่สามอาหารทะเลค่ะ อย่างที่สี่ถ้าไม่กินอาหารที่เป็นพวกนอกเหนือจากพวกเนื้อสัตว์ต่างๆแล้วนะคะ ในผักใบเขียวเองก็มีธาตุเหล็กสูงเหมือนกันค่ะ เช่นคะน้าบรอกโคลีปวยเหลง นอกเหนือจากธาตุเหล็กจะสูงแล้วยังมีโฟเลตสูงด้วยค่ะ ซึ่งโฟเลตก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดนะคะ และข้อสุดท้ายนั่นก็คือพวกธัญพืชแล้วก็ถั่วต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเมล็ดฟักทอง มะม่วงหิมพานต์ อัลมอนด์ ถั่วเหลือง ถั่วลิสง พวกนี้ก็มีธาตุเหล็กสูงเหมือนกันค่ะ ใครที่เป็นโลหิตจางอยู่ลองไปกินกันดูนะคะ น่าจะช่วยเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดแดงได้ค่ะ คอนเทนต์ต่อไปอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยค่ะ